ส่งไว้ต่อทุน3,000
ยายหน่อยไปนั่งยายหน่อยนั่ง
เพลงสงกรานต์หน่อยโย
100 ปี100 ปีอยู่กับลูกกับหลาน
ไฟน้ำบ่เอ็นเตอร์เทนเลยอยากจะของเปียก พาเลทจะเล่นไลน์บ่อยาก
นี่นะพี่นะ
ปีเดียวสายอยากสี
ไปหาพี่ครับบอกให้ว่าตอนนี้เรา
ไม่หนามาเลยหนาเรื่องมาสั่นนะเรื่อง
พี่ง่ายง่ายใส่มือแน่
กล้องตั้งพี่บอล
บอสมือก็กันคนว่างหนาว่าเห็นเลย
เอาเลยเอาเลย เอ้ยก็สิ70แล้วลูกน้องก็60แล้วบัดนี้อายุมันปันยืนแต่อ้ายก็ยัง
70แล้วก็สิ80 90 100ไปพุ่นแล้วทั้งนา
ง่วงค่อยแล้วมึงมาก เท่า
เจ้าไปเนี่ยเจ้า บ่เท่าจังได๋มาซั่น
เอาเนี่ยดังนี่ก็ได้ดอกมันเดี๋ยว
นั่งนั่ง โอ้ยข่อยเลยเป็นผู้สูงอายุแล้วบัดนี้
แม่
ไปหาอาดานะก่อน อนุเสียวน้ำหมดเนี่ย งานนุเสียวหมดไปหาอาดาก่อน
ยายมาหดน้ำยาก่อน
แถว
ยายหดน้ำ
จะเด้อ ไก่ต้มกล้วยจะได้
ก็ยังอยู่ได้
เออ
ปูดจะกิ่งจะเกียบไปใส่กัน
กับบ่ขาด
โอ้ไฟมานั่งไฟ เอาโอ้ แห้งดีดีอยู่ดีมีแห้ง ให้ร่ำให้รวยให้ร่ำให้รวย ให้ร่ำให้รวย ให้ร่ำให้รวยให้ร่ำให้รวยนั่งนั่งไม่เย็นลงไปนั่ง ให้ร่ำรวย ให้รวยให้รวยให้รวย ให้รวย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 
ลาไว้นะ
ป้าเทียนมานั่ง ขอให้เจริญเจริญเจริญในหน้าที่การงาน เรียนหนังสือเก่งๆนะ ถึงไหนแล้วถึงไหนแล้ว โอ้โห นี่นะนี่นะ เอา เฮ้ยแก้วนี้ก็ได้ เอา นี่รถใคร มันเหลือเยอะนี่ เปล่าเปล่า
จับฟ้าจับฟ้า จับมือจับมือพ่อโอ๋อย่าทำ พ่อโอ๋อย่าทำ
ไปไปมา เอามือละคาบกับพ่อกันเนี่ย
เอาหมดแล้วเหรอ
เอาเลยลูก สู้สู้นี่เอาเลยเอาเลยอย่าไปกลัวเอาเลยเอาเลย เอาเลยครับเอาเลยกลัว อย่ากัน เอาเลย เอาเลย เอาจะดังไม่ได้ปกติจะดังเอา ไอ้กันไอ้กัน